ครับ น้องที่
ถ่ายคนเขาถ่ายให้เขาถ่ายเอาเอง
ดูสภาพนะครับสภาพเครื่องแบบนะครับจะเปื้อนหมดเลยนะครับ
พี่เขาเสร็จแล้วก็ถ่ายพี่เขาด้วยถ่ายรูปพี่เขาไป
นะครับ เราไม่ห่วงเปื้อนครับเราห่วงความปลอดภัยของประชาชน หลังจากที่เราปลดล็อกเบรกรถแล้วนะครับ ทำการเคลื่อนย้ายออกนะครับ
ขับรถไป
เดี๋ยวเราจะเปิดการจราจรเป็นปกตินะครับ เพื่อนำพ้นการกีดขวางเส้นทางหลัก ดูนะครับเวลามันออกตัวปุ๊บ ก้านหีบจะดันออกมา
เห็นไหมก้านเนี่ยนี่คือก้านตัวนี้
นะครับดันออกมาปุ๊บ
นะ
ไหลแล้วโอเคพี่ยันพี่หมุนได้แล้วหนุนพี่หนุนไว้แล้วระวังรถไหลหนุนไว้แล้วน่ะ นะแต่เราจะไม่มั่นใจที่เราหนุนไว้มาก นะครับเราหนุนไปเรียบร้อยแล้ว
จะขันไหมจะขันไหมจะลองขันดูไหม
คราวนี้พอแล้วครับ รูดเรียบร้อยแล้วครับคลายเรียบร้อย
ลองขันดูอ่ะ
นี่เราเตรียมออก
ลองขันดู
น้องออกไปก่อน
ลองขันให้มันจับดูนะ
นะครับอีกคนนึงออกไปก่อน รูดแล้วถ้ารูดแล้วปุ๊บโอเค นะครับถือว่าการคลายหม้อลมเบรกเรียบร้อยนะครับต่อไปเราจะรีบออกเพราะว่ารถยกดำเนินการลากนะครับ
ออกต้องให้น้องไปกันอยู่ข้างนอกด้วยน้องที่ก่อนออกน้องไปกันอยู่ด้วยนะ
คนที่ออกก่อนนะครับ
ไอ้คนที่ออกไปก่อนไปกันรถด้วยเขาจะออัก
กนด้วยผมมีมอเตอร์ไซค์แทรกเข้ามานะเพื่อนจะออกนะครับ
กันรถไว้